สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง FC ของผมทั้งหลาย FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมสายัณห์ วันรุ่งบ่ได้มาไลฟ์สด มาแจ้งข่าวพี่น้อง เพราะว่าผมสิพาลูกเดินทาง สิไปโคราชนะครับ เล่นมื้ออื่นเช้า เช้าของวันที่ 16 อยู่ในเขตอำเภอเมืองโคราชนะ ผมบ่จักชื่อบ้านอิหยังนะครับ ไปซุปีแต่จำบ่ได้ เป็นงานเพิ่นบวงสรวง งานไหว้ครู สิมีผม มีน้องเฮงๆ มีพี่ยักษ์แมวพาเที่ยว แล้วก็ไปสมทบกับคู่แฝดโอเอ แล้วก็ไอ้น้องมิน กันตพัฒน์ หรือหยังนี่แหละ จำชื่อมันบ่ได้อะ แล้วก็หัวตะโป จาทรงล็อกออนซอน ผีว่าเมียหาว แล้วก็ศิลปินอีกหลายอยู่นะครับ มื้อนี้ก็หลังจากไลฟ์สดแล้วก็สิพาลูกเดินทางเลย เลยบ่ได้ไลฟ์สด มาแจ้งข่าวพี่น้อง FC ฮะ บางคนเพิ่นสิถ่าอยู่ โอ้ย ถ่าปานใดก็ถ่ายบ่ถ่ายก็คือบ่บอกแน่ สิว่านะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่ฮักแพงนะครับ นี่ผมถือว่าพี่น้อง FC ของผมนี่ สุดยอดอีหลี ตั้งแต่โดนๆ ตั้งแต่ก่อนผมเฮ็ดนิทานก้อมพุ้นก็มีนะครับ ติดตามมาเรื่อยๆ ผมมาเฮ็ดนิทานก้อม เฮ็ดหนังสั้น พี่น้องก็ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ติดตามมา บ่ว่าสิเป็นงานเพลงหรือสิอิหยังแหน่ หลายๆ อย่าง ความบันเทิงที่ผมสร้างสรรค์มานะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ฮักแพง ฝากศิลปินน้อยสองโตนี่แหน่เด้อ โตหนึ่งก็แมวพาเที่ยว
กำลังเฮ็ดใหม่อยู่
กำลังสิมีเพลงใหม่ น้ำตาขี้โปม ขี้โปมอกหัก ซิงเกิลใหม่
เก่งไม่ให้ละ
มาดูน้ำตาขี้โปมว่ามันจะทำให้คนร้องไห้ได้ทั่วประเทศไหม เป็นตาอ่อนซ้อนหลาย พุ่นกำลังนับเงินอยู่พุ่น แมวพาเที่ยวหลายแท้ๆ ว่าเงิน เอา ขอบคุณหลายๆ แจ้งข่าวพี่น้องก็ซื่อดอกนะครับ หลังจากไปเล่นโคราช แล้วก็สิกลับมาเล่นอุดรนะครับ 17 เล่นที่จังหวัดอุดร อันนี้ก็บวงสรวงคือกัน งานไหว้ครูคือกัน วัดหลวงพ่อเจริญนะครับ อำเภอหนองวัวซอ ฝากพี่น้องหลายๆ นะครับ ติดตามให้แหน่เด้อ เอา ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ฮักแพง ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋า หลายๆ คนคันเอ่ยชื่อก็จักสิเอ่ยผู้ใดแน่เนาะ มันหลาย นะ ที่แน่ๆ มื้อนี้บ่ได้ฟังเพลง <laughs> นะครับ ขอบคุณหลายๆ สิพาลูกเดินทาง ยามคืนนี่ล่ะค่อยไป เพราะว่าเล่นเช้า